ช้านะ
เนะนี่คือการเล่น support ที่กวนที่สุดในโลกแล้ว
วาง วางวางรัวๆเลยวางรัวๆเลย
และนี่คือวิธีการเล่น support ที่น่ารำคาญที่สุดใน3โลก
อ๋อ
เน่ยิงสิเน่เน่กลับมาเน่ออกมาเน่ออกมาโอเคดีมากเน่เดินมาทางนี้
เฮ้ย หมีหาย
โอ้บูจงเข้า
เลย
ใครได้คนที่หมี
ตัวบู
เน่เข้ามาในพุ่มไม้เน่ออกมาเออเน่ออกมาจากพุ่มไม้เลยเน่ดีมากมาเน่เดินตรงมาเลยเน่
หายไปไหน
Nakgamer ภูมิใจเสนอ support ตัวร้ายกับเพื่อนสาวข้างบ้าน ให้เสียงภาษาไทยโดย Nakgamer เน่เน่เน่ดูนี่นะเน่ดูนี่นะ เฮ้ย เราได้ minion เย้ เราก็จะดึงแล้วเน่
What the
ไม่เน่เราดึงพลาดเราขอโทษนะเน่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 ยิงสิเน่เน่ยิงเน่ เน่ยิงเร็ว เน่ยิงสิเน่ยิงช้านะเน่ ไม่นะเน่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 เราแหลกอ่ะเน่เราขอโทษเรา ping ขึ้น 100
รู้สึกปวดหัวแปลก
เน่เราอยู่ในพุ่มไม้เน่เราบังโดนดึงดีมากเน่หลบไป โอเคนะเน่
อุรุไซ
เน่เอานะเน่ไปแล้ว
โดนอูรูไซรัว
เฮ้ยทุบหนึ่งทีนั่นแหละเน่
เฮ้ย พี่ passive มีได้แล้วอ่ะ
ขอบคุณสวรรค์เน่ไม่เน่ไม่เอานะเน่อย่าตายเน่อย่าตาย
ถ้ามาแก๊งก็บอกนะมีใส่ passive ไปแล้ว
ๆโอเค
เอ๊ะเข้ามานี่สิ โธ่เน่มันไม่ยอมตายอ่ะเราขอโทษนะเมื่อกี้
ๆทำป้อม นี่ไม่ยอม
ว้าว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  โอเคฮะ เราอยู่ในพุ่มไม้แล้ว เฮ้ยข้างบนเป็นไงบ้างชาลีฟชาลีฟคุยกับเราสิชาลีฟ เฮ้ยชาลีฟ
Understand what you say? I'm a Pokemon.
เฮ้ยชาลีฟ I'm yours.
No, you're not.
พอเถอะ
You're not.
You not me.
You're not me.
อืม
R U R
อืม
เน่รอแป๊บนึงนะเน่รอแป๊บนึงเน่
U R R U R R
อืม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 
เน่รอก่อนสิเน่อย่าเพิ่งรีบร้อนสิ
U U U U
ให้เวลาฉันทำใจก่อนฉัน
โอ้ไอหมีโง่
เน่เน่ดูนี่นะเน่
เห็นแหละ
เอฟลินเขาเป็นคนดีนะครับเขาชอบมาแก๊งชาวบ้าน
เฮ้ย ไม่เน่ระวังโดนหูย
โอเคเดินกลับ
รู้สึกไงบ้างครับผมขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับคุณรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเซ็กซี่
อุรุไซ
ชาลีฟลามกให้50ทรู
เกิน
ฉันขอ 300 เยน
เป็นไต
ไม่
50,000
นี่ทุกคนครับเราจะคุยกันด้วยคำว่าชาเมมารุทั้งเกมนะโอเคเริ่ม
ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ชาเมมารุชาเม
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
ชาเม
ใช่ไหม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 
ชาเมชาเม
รู้ว่าเขาเจอเอฟลินนะครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
เฮ้ย ชาโรเรฮัลโหลเคน
ใช่ไหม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 
ฮัลโหลเคนฮัลโหลเคนฮัลโหลเคน
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ฮัลโหลเคนฮัลโหลเคน
ถ้าเมื่อกี้ไม่อยู่ใน
ฮัลโหลเคนฮัลโหลเน่ไม่เธอได้คิวแล้วฉันดีใจ
ป่านนี้รอดแล้วเนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่
ชาเมมาร
ใช่ไหมุ
ทุกคนเราได้คิวแล้วชาเมมารุ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ชาเมมารุโอ้สวัสดี อ้าวอีฟลินทำอะไรน่ะ
อ๋อรถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย
<laughs> นี่คือต้นไม้ครับผมเราอยู่ในต้นไม้
นายทำสารคดีโมสิไม่ใช่
บอนไซมั้ง
ได้เลยเดี๋ยวนี้จะเป็นสารคดีที่น่าชื่นชมที่สุดใน3โลกทีโมเป็นสิ่งมีชีวิตที่กระโดดสองขา เขามีสองแขนและสองหู ไม่แล้วพิธีกรโดนดึง
ชาเม
ชมเอมารู ชมเอมา
ชาเม
อ๋อชมเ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 อ ชมเอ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 ชม วันนี้จะไม่มีวันตายเนี่ยเชื่อเรา อันนี้ตายแล้วก็ไปเก็บเงินที่ชาลิสได้เลย ชาลิสให้300ทู
ชาเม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 
ชมเอชมเอชมเอ ไม่เสียงลายดึงดัง ผมจะจับมันด้วยโปเกมอนของผม ผมไม่จับก็ได้ผมขอโทษ
อะไร
ผมไม่ต้องการอะไรผมไม่ต้องการอะไรเอา50ทรู จ่ายมา
แต่บอกไม่ต้องการไง
ตีโอเคนั่นเสียไปแล้ว
พอดี ผมเสีย skill หนึ่งไปแล้ว เดี๋ยวก็ได้ใหม่ ได้เลยมาสิรู้จักการหุบปากของฉันไหม ฉันตั้งชื่อมันว่าการหุบปากฉันจะไม่ตายฉันตาย แน่ฉันเป็นเบสที่ดีใช่ไหม
ไม่ตอบมาเลยไม่ตอบมาเลยไม่ตอบไปเต็มปากเต็มคำว่าไม่
เธอได้คิวตั้งหนึ่งตัวไม่
ชาเม ไม่เธอได้คิว
เย้ เน่เราก็วิ่งไปเน่รอแป๊บนึงอ้าว ก๊อตไม่อยากเล่นเหรอ ก๊อตไม่อยากเล่นก็บอกกันดีๆสิไม่ต้องมาประชดด้วยการออกเน่ระวังเน่ออกมาไม่นะเน่นักวิทยาศาสตร์บ้ากันจะไปหาเธอเน่ มันไม่เอาแล้วเน่นักวิทยาศาสตร์เปลี่ยนใจแล้วเน่นักวิทยาศาสตร์กลับมาแล้วเน่นักวิทยาศาสตร์ไปแล้วเน่ นักวิทยาศาสตร์ไปแล้วนักวิทยาศาสตร์สตันเน่ฆ่ามันเน่วิ่งไปเน่ เน่กลับมาเน่กลับมาเน่เน่กลับมาเน่กลับไปเน่กลับมาเน่กลับไปเน่กลับมาเน่ยิงมันเน่เย่เน่ฆ่ามันเน่เน่เน่โดนดึงเน่ไม่เน่ <laughs> เน่ฆ่ามันเลยโอ้โห เน่ยิงมันเน่ เย้
ไปยังไงดี
ตังได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบเขาใช้ชีวิตสุดท้ายในการอยู่ที่ป่าไม้แห่งนี้ ตังนั้น เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีคนหนึ่งของโลกเขาใช้เวลาส่วนมากในการสร้างเครื่องมือเครื่องใช้
เปล่าพัฒนาสมองครับให้หัวกลายเป็นมาม่า
กำแล้วผมอยู่ไหนเนี่ย อ๋อผมขอโทษนะ เดี๋ยวนะมันดึงกันไกลจังนะ ไม่แก ฉันขอโทษฉันไม่ตั้งใจฉันขอโทษเน่ฉันขอโทษ
ทำอะไรมากมาตรงนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ฉันไม่อยากตาย
What the
I'm doing a fucking Pikachu ฮูเร่ เข้ามาในโปเกมอนก๊อตเข้ามาในโปเกมอนก๊อตเข้ามา ไม่มีการพูดคุยกัน คุยกันแนะฆ่ามันฉันให้เธอเป็นรางวัลตอบแทนที่เธอทำให้ฉันตาย
เฮียรางวัลตอบแทนแบบนี้มีด้วยเหรอ มีด้วยเหรอ
แต่ละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
มีชายคนหนึ่งชื่อว่าชารีฟเขาเป็นคนที่ดีมากเขาอาศัยอยู่ที่เมืองที่สแกนดิเนเวีย
อีกแล้ว เป็นเสือ
ใช่ครับเขามีเพื่อนชื่อว่าริชาร์ดพาร์เกอร์ริชาร์ดพาร์เกอร์เป็นเสือ ริชาร์ดปาร์เกอร์นั้นอาศัยอยู่ที่สแกนดิเนเวียเขามีความสามารถในการตกปลาและปลาที่สแกนดิเนเวียนั้นมีครีบ
ครับมีครีบปลาตัวอื่นแล้วครับ
ปลาตัวอื่นนั้นก็มีครีบเหมือนกันครับแต่ปลาที่สแกนดิเนเวียนั้นมีครีบครับสุดยอดมากจริง
ๆเฮียทำไมวันนี้แม่งหาว ทำไมวันนี้แม่งหาวเมื่อวาน
เนื่องจากว่าวันนี้ชาริฟไม่อยู่บ้านนะครับชาร์ปาร์เกอร์ก็เลยเป็นห่วงเขาเลยเดินออกมาตามหาชาริฟที่ top lane ตอนนี้เขาเปลี่ยนร่างกายเป็นหมีแล้วเสียใจด้วยนะครับชาริฟ เพื่อนของคุณเปลี่ยนไป อ้าวเนะ เนื่องจากวันนี้เนะเป็นเด็กดีนะครับผมจะให้รางวัลเป็นวิ่งกลับบ้าน
ถุย
ดังไปด้วย
ทำไมกูหา
หาได้แต่อย่าขำ เอ้าเอ้ยเขาเรียกว่าดึงอย่างนี้น่ะนายดึงผิดแล้ว ฉันขอโทษเนะฉันไม่ตั้งใจ ฉันจะรู้ไหมว่ามันวิ่งมาจากป่าทางเหนือน่ะ ทางป่าทางเหนือเขาไม่ได้มีการส่งข่าวมา พวกเราอยู่ที่ป่าทางใต้ทางเหนือเขาไม่ส่งข่าวมาพวกเราก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเราต้องเข้าใจสิ นี่เป็นระบบการไปรษณีย์ไทยนะเธอเข้าใจไหมว่ามันช้าแค่ไหนอะ
แต่ก่อนอ่ะน่าเคยบอกว่าเล่นกับพี่เนแล้วเขาแบบพี่เนรำคาญมากผมไม่เคยเชื่อเขาเลยนะจนทั้งวันนี้แหละ
จนกระทั่งวันนี้แหละ
ไม่เนะเธอพูดกับฉันสิเธอต้องพูดกับฉันเธอเป็นแค่กระต่ายกระโดดดึงดังเธอไม่มีสิทธิ์พูดเธอพูดกับฉันสิแต่เธอไม่มีสิทธิ์พูด
Annoying จริง
น้อยแต่น้อยแต่น้อยน้อย
เธอเป็นได้แค่กระต่ายที่โดดไปมาเท่านั้นแหละเป็นแค่ทีโม่ตัวหนึ่งที่กระโดดได้เธอไม่มีสิทธิ์พูดเธอพูดกับฉันสินี่เราจะฟักไข่เธอ
โอ้จ้วงโดนติตาย
ดูสิเราฟักไข่เธออยู่เนี่ยมันจะเกิดมาเป็นลูกเจี๊ยบเนี่ยดูสิมันจะเกิดเป็นลูกเจี๊ยบ ไม่ลูกเจี๊ยบระเบิด ลูกเจี๊ยบระเบิดเนี่ย
ลูกเจี๊ยบระเบิด
ไก่บ้าอะไรไก่บ้าอะไรไก่เป็นผงแล้วเนี่ย ลูกเจี๊ยบระเบิด
วลีใหม่วัน
ไม่เนี่ยอย่าทำอย่างนั้นเลยไม่นี่อะไรเอ่ยเขาตั้งชื่อว่า กำฉันก็ตายสิเนี่ยทำไมเธอทำเงี้ย
Surprise motherfucker
Survive motherfucker bitches die
เย้เซนรอ
Thank you ชาริฟนายเป็นคนดี
เทสพี่น่าช่วยหน่อยเดี๋ยวพี่
พี่จะตายอะพี่ถ้าพี่
ดึงดึง
อะไรพี่เดินไปดึง
cooldown 3 วิ cooldown ว้าว
ใครสั่งให้ตอนให้เดินไปช่วยนะพี่ผมบอกให้พี่กลับตั้งนานแล้วนะ
ไอชาลีมันบอกให้กูมาช่วย
Come on and slam and welcome to the jam. Come on and slam if you wanna
Shut up bitches.
ไอ้นี่แม่งแรง
เนโดดเร็วเนโดดโดดเนกระโดด5ที3 2 1เริ่มใหม่วางไข่1ที เนเธอวางไข่ไว้ในรังสิเดี๋ยวนี้มันก็แตกหมดหรอก
What
เดี๋ยวฉันกกไข่เองฉันเป็นแม่ไก่ที่ดีฉันมาแล้ว
What
กระตาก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 เอาละ ฟักไข่แป๊บนึงฟักไข่ฟักไข่เย้ ไม่ไข่ ไม่ลูกเจี๊ยบเราตายมันฆ่าลูกเจี๊ยบเรา เนี่ยฉันอยากได้ตัวเนี้ย ฉันตั้งชื่อมันว่าแตงโมสวัสดีแตงโมเฮ้ยนายสบายดีไหมแตงโมแตงโมรู้สึกไงบ้างเหรอฉันขอสัมภาษณ์หน่อย ไม่ได้ฆ่าแตงโมตายเธอฆ่าแตงโม แตงโมเป็นเพื่อนฉันอย่างนี้ ยุ้ยยังคนไม่รักดียังคนเลี้ยงเสียข้าวสุกฉันอุตส่าห์ฟักเลี้ยงเธอมาจากไข่ ทำไมเธอทำกับฉันอย่างนี้เธอเป็นคนที่แย่มากไอ้ทีโมตัวน้อยฉัน จะวิ่งตามเธออย่างนี้ต่อไปฉันจะวิ่งตามเธออย่างนี้ต่อไปทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ
โอ้ยเล่นตัวได้นะมาอย่างเงี้ย
ไม่ เฮ้ยแตงโมสบายดีไหมอ๋อชาลีสวัสดี
ไม่หลุดไปแล้ว
ไม่เราหลุดอ้าวกรรมทุกคนหลุดเหรอ อ้าวครับผมนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีสุดใน3โลกนะครับผมเนื่องจากว่าเซิร์ฟเวอร์เราหลุด เรามาคุยเรื่องสัพเพเหระกันดีกว่าอ้าวครับผมวันนี้คุณสบายดีไหมครับคุณริชาร์ดปาร์เกอร์ นั่นผมได้ยินเสียงเหมือนกับน้ำตกกำลังเข้ามาแล้วพูดว่าสวัสดีเราเอง
สวัสดีครับพี่ป๋อง
พี่ป๋องสิทธิ์ชอย
ว่าไงครับ
สวัสดีครับ
มีเรื่องผีสนุกสนุกมาเล่าให้ฟังกันไหมครับ
โอ้น่ากลัวมากเลยครับ
ไม่อย่าเล่าผมเป็นคนกลัวผีเอาครับผมเรามาสำรวจโลกกับคนเห็นผีกันดีครับวันนี้นะครับตอนนี้ top lane นะครับผมมีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าริชาร์ดพาร์เกอร์ที่เขาวันนี้เขามาในรูปแบบของหมีกับแฟนสาวของเขาชื่อว่าคุณพีพีน็อกทิส เขาเป็นญาติกับอวตารนะครับผมดูสิผิวสีฟ้าของเขาเหมือนกับชาวนาวีมากเลย
ชาวนาวีที่เป็นทหารเรือนะ
อ๋อไม่ครับอันนั้นเป็นโอ้ยถุย <laughs> แล้วนี่ครับผม ทุกคนครับดูที่เลนกลางสิครับผม นี่คือศาสตราจารย์ตังบอยนะครับผมเขาเป็นศาสตราจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการทำบะหมี่มากวันนี้เขาทดสอบการปาก้อนบะหมี่ใส่ศาสตราจารย์วิกเตอร์แต่ดูเหมือนว่าบะหมี่ของเขาจะไม่มีผลอะไรเลยนอกจากการทำให้คุณวิกเตอร์กินอร่อยมากดูสิครับเขาชอบมากเลย ดูสิครับโอ้คุณวิกเตอร์ชอบบะหมี่นี้มากเลยครับ โอ้มันอร่อยมากอ๋อมันอร่อยมากจริงๆแล้วแมรี่โอ้เยี่ยมอ๋อ อร่อยมากพิเศษศาสตราจารย์ตังครับผมขออีกถ้วยได้ไหมได้เลยครับเอาไปเลย กลับมาที่ชาวนาวีครับผมชาวนาวียังคุยกับแฟนหนุ่มของเขาที่เป็นหมีอ๋อที่รักครับวันนี้เราทำอะไรกันดีคะ อ้าวโอ้ที่รัก ผมว่าวันนี้เรามาดูคนสองคนกำลังทะเลาะกันดีกว่าอ้ายที่รักคะดูนั่นสิคะมินนี่ตัวนี้เขาเก่งมากเลยค่ะ
เสียงแรดมาก
นี่อย่าแทรกสินี่เป็นเรื่องของคนสองคนนะ อีเป็นเรื่องของคนสองคน
นี่ไม่ใช่เรื่องของคนสองคนนะยะ
อะไรยะหย่อนอะไรยะหล่อนจะตกกับฉันเหรอเดียนจะตกกับฉันเหรอฮะอะไรของฉันนะ
กล้าฮะกล้าเหรอยะ
กล้าสินางนี่นางนี่ยังใหญ่ขึ้นนะใหญ่ขึ้นนะเดี๋ยวเดียนตกด้วย
ลองพูดอีกทีสิ ไหนลองพูดอีกทีสิ
นี่นางน้ำตก ถ้าฉันรู้นะว่าถ้าฉันรู้ว่าหล่อนอยู่ไหนนะฉันจะเอาบะหมี่ของนางตังบอยเนี่ยไปตบหน้าเธอหนึ่งทีแผะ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 เลยเห็นไหม
กลัวน้ำหน้าอย่างหล่อนเลยยะ
ฉันไม่กลัวหล่อนหรอก
ไม่มีทาง
เฮ้ยโตขึ้นหล่อนเป็นแอร์โฮสเตสไม่ได้หรอกเฮ้ยตัวเท่า เอ้าเอ้ยเอามาแล้วครับโอ้ยกลับมาแล้ว
มาแล้ว
ฮ่าโอเคกลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ข้องทางเทคนิค
หลังข่าวไปเรียบร้อย
ละครหลังข่าวได้จบไปแล้วเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยสวัสดีเราเอง แปก แปกเย้10 คะแนนสำหรับบ้านกริฟฟินดอร์ วันนี้ บิ๊กซีนีมาขอเสนอไข่ใครในห้องนี้เน่ เธอทำอะไร เน่เธอยิงแตงโมอีกแล้วอ่ะเน่เธอจะยิงแตงโมไม่ได้นะเน่แตงโมเป็นเพื่อนเราเน่เธออย่ายิงแตงโมไม่แตงโมไม่ฉันฆ่าแตงโมตาย
ไม่
ไม่ฉันไม่ใช่ฆาตกร ฉันไม่ใช่ฆาตกร เราไม่ใช่ฆาตกรเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละเป็นฆาตกร เธอฆ่าลูกเจี๊ยบมากี่ตัวแล้วเธอนั่นแหละฆ่าลูกเจี๊ยบไป
Hey bro.
เน่มาช่วยศาสตราจารย์ตังบอยหน่อยไหม
What just happened?
Help me.
เฮ้ยใบหน่อย
เอ็กซ์ไอีก no
นายศาสตราจารย์วิกเตอร์ผมขอ last shot ศาสตราจารย์วิกเตอร์ผมขอ last หน่อย
ไม่บริการดึงกูไว้กูวัดไงอ่ะ
อ๋อ
เขาจะเขาก็หมีดึงป่ะฮะ
พี่ก็วับพาหมีมาด้วยดิ
ใช่ตังก็ใจเขารู้สึกว่า
พามาทั้งเมียมันด้วยเลย
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
เป็นไงเพื่อนกูเนี่ยเอ้ย
fuck you เน่เน่ข้ามมาเน่ฉันให้เธอ10 บาท เธอโอนแล้วล่ะ10 บาทนั้นเป็นของคนอื่น
10 บาทเป็นของผม
คนช้าเป็นหนอนคนช้าเป็นหนอนว้ายว้ายแค่นี้ก็วิ่งตามไม่ทันว้ายว้ายอุ้ยอายไหมนะ อายไหมเนี่ยอายเนี่ยคนช้าเป็นหนอนแค่นี้ก็วิ่งตามว้ายไปเอาวิ่งกลับดีกว่ากูกลับแล้ว
นี่ตรงนี้10 นาฬิกา
ระวัง
นับ3 1นะ
3 2 1
1
เปิด
ทารีบโกหกเราทำไมเนี่ยเอ้าอีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
แล้วคิดไปยืน
กาเลน่า what are you doing? This is so fucking bullshit. Fuck you kindness.
กูอยู่ใคร
Fuck you kindness. เอ้ยนี่คือเคสตัวอย่างนี้เขาเรียกว่า Shen Dive นะฮะเป็นญาติกับ Shell Dive ดูนะฮะนี่คือ Shell Dive
แอนนอนยาฆ่าแมลง
นี่ดูเห็นไหมเชนกำลังใส่หน้าไปมาแบบไอ้เหี้ยอารมณ์ว่าไอ้เหี้ยกูมาทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย เอาละครับผมศาสตราจารย์คุณคิดยังไงกับเรื่องที่เกิดขึ้นบ้างครับศาสตราจารย์ตังบอย
โอ้ชิ
โอ้ชิ
สวัสดีเราเอง
สวัสดีเราเอง เฮ้ยสวัสดีเราเอง สวัสดีเราเอง สวัสดีนี่ปูเองนะ
ปูมาทำอะไร
โอ้ยพอดีว่ะพอดี
What the
ทำไมภาพ
ผลของการกระทำของชาลีฟคือเขาตายครับ เฮ้ย
เออ
สวัสดีแตงโมนายรู้สึกยังไงบ้างวันนี้ไอ้แตงโมฉันไม่ได้ช็อตได้ขอโทษ เฮ้ยริชาร์ดปาร์เกอร์แฟนนายไปไหนน่ะคนที่เป็นชาวนาวีเนี่ย
นอน
เขากลับดาวแล้วพี่
ท่านครับ
เขากลับดาวไปแล้วเหรอ เอ้าเขากลับมาแล้วอ่ะศาสตราจารย์โอ้ไม่เอานะศาสตราจารย์
อ้าว นะดึง
ว้าย
ศาสตราจารย์
Oh God, why?
ศาสตราจารย์ผมกำลังจะตาย
ลองเวียนไปหา
ศาสตราจารย์ตายแล้วไม่ศาสตราจารย์ตายแล้
นู่น
ว
นู่นนี่ตัวนี
วิกเตอร์วิกเตอร์
้
เวนเวนเวน
วิกเตอร์ so freaking genius
เวน
Yeah! <laughs> My final last shot
พี่เนวาง ไข่พี่เนวางไข่
เนวางไข่เนใหม่เธอจะปล่อยลูกเจี๊ยบได้เนี่ยฉันรอมาตั้งนานแล้วนะฮะ
พี่ก้อนตีพี่ก้อนตีเลย
อันติเลยครับผมสวยงามท่าไม้ตายสุดยอดของเขา
ไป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 
ตายดีฮะ
อ้าวไม่นะริชาร์ดปาร์เกอร
ริชาร์ดล่วงไปแล้ว
โอจุนไอสัตว์
เฮ้ยเน่ดูนี่เน่ดูนี่เน่ดูนี่
เอา
แตงโม
อ่ะแตงโมไป
แพ้
กันหน้า
ไอ้งูไป
โอ้โหสนุกกันทั่วหน้าเลย
ใคร
ว้าว
พี่เนี่ย
เอาเลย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 ว้านี่ก้านี่ก้าอ้าวกำ
วิกเตอร์ I will slap your butthole
Why you don't die?
ดึง
Why you don't die? Why you don't die? Why you gonna be the shit? This gonna be bad? Triple kill
เออดิ
for the fucking Blitzcrank. เอาเหรอโธ่ ดึงกูเหรอกูดึงมึงก็ได้มาคุยกันครึ่งทาง กูไม่คุยกับมึงละกูไม่คุยกับ
น่าดึงมัน
ดึงอะไร
เดี๋ยวเวนพี่ดึงเลย
ดึงแล้วกูได้เวนกูได้เวนกูระเบิดเวนฆ่าเวนกูได้คิวเวนฮ่าฮ่าฮ่าบวกบวกบวก10
สวย
10
ต่อเลยวิกเตอร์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 
ได้เลยตบแล้วหนึ่งทีสตันหนึ่งครั้ง
ต่อยมันต่อยมัน
อีกใจหนึ่งครั้ง แล้วก็ตบ
และก็
ไปนั่งหนู
วิ่งวิ่งวิ่งมีคนหนึ่งมีคนหนึ่งมีคนหนึ่ง
ริชาร์ดบัคเกอร์รู้สึกไงบ้างครับที่แฟนคุณตายครับ อ๋อผมรู้สึกว่ามันดราม่ามากเลย จบแล้วเบเบ้